ฤดูร้อนนี่เป็นฤดูที่ ทำงาน พระจันทร์มันสว่าง เราทำงานกลางคืน เดินจงกรม นั่งสมาธิภาวนา เพราะงานอัตตประโยชน์เป็นงานของเราที่จะต้องทำ เราจะต้องทำตัวของเราให้มันเป็นประโยชน์กับตัวเองและผู้อื่น ที่เรียกว่าอัตตประโยชน์และสาธารณประโยชน์ เราจะทำยังไง ภพภูมิต่างๆ กามภพรูปภพอรูปภพ ที่เราจะต้องท่องไปในโลกกว้าง ในกามภพนี่มันแบ่ง แบ่งเป็นสักกามวจรสวรรค์กับอบายภูมิ อบายภูมิเกิดขึ้นได้เพราะความเศร้าหมองของใจ ความเศร้าหมองของใจ เกิด จากปริโภทหรือเกิดจากนิวรธรรม นี่ทำให้เกิดความเศร้าหมองของใจ แต่ความเศร้าหมองของใจเกิดขึ้นมา อบายภูมิย่อมได้ ยิ่งกว่าจับวาง มันมีเวลาที่จะให้เกิดความเศร้าหมองของใจด้วยเลย มันมีเวลาที่เราจะไปคิดถึงเรื่องความ อะไรอาวรณ์เรื่องความเศร้าโศกเสียใจ มันมีเวลาด้วย เพราะเรามีหน้าที่พลเมืองศีลธรรม หน้าที่ของเราเป็นนักบวชนักพจน์ เป็นผู้ปฏิบัติมันมีเวลาด้วย ที่จะไปต้องน้อยเนื้อต่ำใจ อิจฉาริษยา ไม่รู้จะไปอิจฉาริษยาให้ใคร คนในโลกก็เกิดมาเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน เรียกว่า คนละโลก เป็นพลโลกที่เกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน ในเมื่อการเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันแต่ละคน ก็จะต้องทำหน้าที่ ในฐานะที่เราเป็นพลเมือง ในฐานะที่เราเป็นผู้ปฏิบัติ เป็นผู้นำพาตัวเองที่จะออกจากวัฏฏะ มันมีเวลาด้วย ที่จะต้องมาคิดถึงเรื่องนู่นเรื่องนี้เรื่องอะไรต่อมีอะไร เราไม่มีเวลา ทำงานวิ่งทำก็ยังไม่ทันในวันหนึ่งมันมืดเสียก่อน ว่าจะทำให้มันเสร็จให้มันเสร็จแต่ละวัน ถ้าทำเสร็จได้วันเดียวเลยเราทำให้มันเสร็จวันเดียวเลย พอวันรุ่งขึ้นมาเราจะได้มีเวลา จะได้มีกำไร อย่างก่อนคิดงานที่จะทำนี่โอ้ต้องมาเดินดูต้องมาคิดต้องมาอะไรต่ออะไร มาวางแผนว่าจะทำยังไง มาเขียนโปรแกรม ทำโปรแกรมเมอร์ทำอะไรต่ออะไรต่างๆ แล้วเราจะใช้ยังไงเราจะทำยังไง เราจะใช้อะไร ต้องมาเดินดูอย่างที่จะทะลุถนน เราจะทะลุจุดไหนให้มันออกมาจุดไหน เราขีดไว้ได้เลยว่าให้มันออกตรงไหน ถ้าเราทะลุตรงนี้มันจะไม่มีหิน เราต้องมาเอ็กซเรย์ดูก่อน มันไม่มีหิน ลืมไปดูรากไม้ อ้าวมันมีรากไม้ เข้ามาถึงกลางถนนแล้วยังมีรากไม้อีก เสียงมันดังตุ๊บตุ๊บตุ๊บมันไม่ใช่เสียงแตก อันนี้เป็นเสียงรากไม้ มันก็ออกมาตรงที่เราบอกมันไว้ว่าให้มันออกมาตรงนี้ ฉะนั้นการทำงานแต่ละอย่างแต่ละอย่างก่อนที่เราจะทำงานเราคิดมาโอ้ไม่รู้กี่วัน เราเขียนแบบเราทำอะไรต่ออะไร เราจะทำยังไง ไม่มีเวลาที่จะไปคิดถึงเรื่องอื่น ถ้าจะทำงานก็ต้องทำงานให้มันเสร็จ งานเสร็จแล้วเราก็มีเวลาไปทำอย่างอื่น ฉะนั้นคำว่าสัมมากัมมันโตทำการงานโดยชอบธรรม พอเราเคยถอดแป๊บเดิมดู มันมีตะไคร่มันมีอะไร มีแบคทีเรียที่อยู่ในท่อ ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นช่วง มันก็ อีกช่วงหนึ่งมันก็มีเหมือนกัน วะไม่ได้ เปลี่ยนเป็นช่วงก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้มันต้องทำอย่างนี้ ถึงได้มาคิดทำแบบนี้ ฉะนั้นการทำงาน ไม่ใช่ว่ามันคิดมาวันสองวันมันคิดมาเป็นสิบสิบปี งานแต่ละอย่าง อย่าง พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยเราพูดมาเมื่อยี่สิบสองปีก่อน ตั้งแต่ปี สี่สิบ สี่สิบ สี่หนึ่ง พร้อมกับเรื่องช้าง ช้างนี่พูดพร้อมกัน ทั้งช้างด้วย ตั้งแต่ท่อแก๊ส เราพูดมายี่สิบปีก่อน เกือบเราจะรวย เลยไม่รวย มันขาดจะจนก็ต้องต้องจน มีโอกาสจะรวยแต่ไม่รวย มีโอกาสจะรวยหลายครั้ง อย่างโครงการอีสานเขียวมีโอกาสจะรวยแต่ไม่รวย ฉะนั้นการทำหน้าที่พลเมืองศีลธรรม เราจะต้องทำความเข้าใจ กับการปฏิบัติของเราแต่ละวันแต่ละวัน มีความเปลี่ยนแปลงอะไรแต่ละวัน จิตใจของเราสภาพจิตใจของเรา เรื่องงานที่ทำกันอยู่ในโลกเป็นเรื่องจิ๊บจ้อยทั้งนั้น ไม่ได้มีเรื่องงานอะไรที่ใหญ่โตมโหฬาร เรื่องงานใหญ่จริงๆคืองานที่เราจะต้องยกตัวของเราให้พ้นจากวัฏฏะไป นั่นถึงเป็นงานใหญ่ พอเราจะต้องเดินตามเสด็จของพระผู้มีพระภาค เมื่อเราจะต้องเดินตามเสด็จพระผู้มีพระภาค ท่านทำยังไง ตามเสด็จพระสาวกทั้งหลาย ทำยังไงกัน ถ้าหากเราคิดมา เรื่องเศร้าหมองของใจเรื่องอะไรตัวมีอะไรต่างๆพวกนี้ มันเป็นเส้นทางที่เราจะไป เดินตามเสด็จพระผู้มีพระภาคหรือ มันจะเป็นเส้นทางที่เดินตามเสด็จพระสาวกทั้งหลายหรือ พระสาวกทั้งหลายเขา ถ้าเขาโผล่ขึ้นมา มีแต่คนมานั่ง น้อยเนื้อต่ำใจ นั่งอิจฉาริษยาอยู่อย่างนี้ พระสาวกเขามาเห็นนี่เขาจะคิดยังไง หรือพระผู้มีพระภาคเขาเสด็จมาเห็นอย่างนี้เขาจะคิดยังไง พวกที่สวากขาตธรรมเนี่ย เราเดินตามแนวทางของสวากขาตธรรม ถ้าหากเราเดินตามแนวทางของสวากขาตธรรมมันไม่น่าจะมีปัญหาไม่มีเวลา วันๆไม่มีเวลาเลย วิ่งตัวเป็นเกลียวหัวเป็นเป็นน็อตยังไม่ทันกับการทำงานแต่ละวัน เรียกว่าไม่มีเวลา ไม่มีเวลาที่จะมาคิดเรื่องอื่น นอกจาก ที่เราจะคิดว่าเราจะยกตัวเรายังไง เราจะออกแบบในรูปแบบไหนที่จะทำงาน เพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ เพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณ พระสาวกทั้งหลาย งานตอบแทนบุญคุณของพ่อของแม่ของปู่ย่าตายายบรรพบุรุษ เราจะทำยังไง ถ้าเราตอบแทนบุญคุณของพ่อแม่ เราเอาความ เอาไฟไปให้เขาอยากได้ไหม พ่อแม่เขาอยากได้กองไฟไหม เราจะมาตอบแทนบุญคุณของพ่อของแม่ของครูของอาจารย์ ของอุปัชฌาย์อาจารย์ต่างๆเอากองไฟมาให้เขาอยากได้ ครูบาอาจารย์อุปัชฌาย์พ่อแม่ปู่ย่าตายาย แต่เราจะตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ด้วยศีลธรรม ด้วยการสังรวมระวัง ที่เรียกว่า จิตตสังวโรสาธุ หรือสีลังสังวโรสาธุ สมาธิสังวโรสาธุ สังรวมในสมาธิของเรา สังรวมในสติของเรา สังรวมในกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมของเรา เราจะสังรวมมันยังไง ที่ไม่ให้ไฟมันเกิด เราจะต้องดับมันยังไงตั้งแต่ไม่ขีดก้านเดียว เมื่อเราดับได้ตั้งแต่ไม่ขีดก้านเดียวนี่มันจะไม่ลุกลามอะไรเลย แต่ทุกวันนี้เราปล่อยให้มันลุกไหม้ป่าไหม้เขาไปแล้วทั้งภูเขา แล้วถึงจะอมน้ำไปพ่นใส่ มันดับเลยไฟ ไฟภายนอกมันก็ไม่ดับไฟภายในมันก็ไม่ดับ ไฟไหม้ป่าไหม้เขาอย่างนี้มันก็ไม่ดับแล้วอมน้ำไปพ่นใส่มันไม่ดับ ไฟไหม้บ้านทั้งหลัง อมน้ำไปพ่นใส่ไม่ดับ ไฟไหม้ร่างกายของเราและจิตใจของเรา เป็นยังไง ถึงว่าไฟ ฉะนั้นมันจะต้องมีวิธีคิด เห็นภัยของวัฏฏะเห็นโทษของวัฏฏะ เห็นการเกิดแก่เจ็บตายเป็นทุกข์ เห็นการท่องเที่ยวในวัฏฏะนี้เป็นทุกข์ มีความสุขแค่ไหนตอนที่เราอยู่ในครรภ์ของมารดา ขยับแขนขยับขาก็ไม่ได้เรายังทนดูได้ตั้งแปดเก้าเดือน บางคนก็อยู่สิบสองเดือน พระเจ้าอยู่สิบเดือน วันที่ปฏิสนธิวันวิญญาณวันที่ วันเพ็ญเดือนแปด แล้วก็มาประสูติ วันเพ็ญเดือนหก ตรัสรู้ก็วันเพ็ญเดือนหก ปรินิพพานก็วันเพ็ญเดือนหก มีทั้งประสูติตรัสรู้ปรินิพพานอยู่ในวันเดียวกัน แต่พระเจ้าอยู่ในครรภ์อยู่แบบไหน พระเจ้าอยู่ในครรภ์นี่ หันหน้า เข้าทางกระดูกสันหลังของมารดา นั่งขัดสมาธิอยู่ท่านั่งขัดสมาธิ อธิบายไว้ถึงขนาดนั้น พระเจ้าประสูติทาง เอาขาออกก่อน ไม่ได้เอาหัวออกเหมือนกับคนทั่วไป นะ การประสูติของพระเจ้า รู้สึกคุยกันได้กับมารดา เหมือนกันกับไอ้พระเตมีใบ คุยกันได้กับมารดา มีความรู้สึกอันเดียวกัน ในสมัยที่พระเจ้าเสวยพระชาติเป็นพระเตมีใบ ในสมัยสุดท้ายที่เป็นพระโพธิสัตว์ รู้สึกกันได้ทั้งหมด สุบินนิมิต พระมารดาว่า พระอินทร์นำช้างเผือกมาถวาย เนื้อมัน การที่เราจะตามเสด็จพระผู้มีพระภาค เราจะมีเวลาที่จะมาคิดถึงเรื่อง อะไรบ้าง มรรคมันถึงจะบริบูรณ์ อิทธิบาทสี่มันถึงจะบริบูรณ์ อินทรีย์ห้ามันถึงจะบริบูรณ์ อิทธิ อินทรีย์ห้าพละห้า มันถึงจะบริบูรณ์ มันจะรวมลงเป็นหนึ่งมีแต่สติกับปัญญารอบรู้กันอยู่ บริบูรณ์ด้วยกันทั้งหมด ก็จิตก็ตกเข้าสู่กระแสแห่งมรรค ทำลายอาสวะกิเลสให้สิ้นไปในขณะจิตเดียว เราต้องการไหมอารมณ์แบบนั้น เราต้องการไหมความรู้แบบนั้น ถ้าเราต้องการเราก็ต้องแสวงหา ไม่ใช่เรามานั่งเม่ออยู่เฉยๆ มานั่งหลับอยู่เฉยๆมันก็ไม่ใช่ ถ้าเราต้องการแบบนั้นเราก็ต้องแสวงหาแบบนั้น เหมือนกับขุดน้ำบ่อ ขุดลงไปจนกว่าจะมีน้ำมันจะกี่ร้อยเมตรก็ต้องขุด ร้อนลงตายไป